วันนี้ผมจะมาสร้างโปรเจกต์ Blue Lock ในเกม FIFA กันนะครับ โดยที่เราจะใช้ผู้เล่น 11 คนตัวจริงนะครับ จะเป็นกองหน้าทั้งหมด แล้วมีแค่กองหน้าอย่างการเรดเบลนะครับที่เป็นผู้เล่นดังแค่คนเดียวนะครับ ส่วนที่เหลือก็เป็นคนญี่ปุ่นจากที่ไหนก็ไม่รู้นะครับที่ผมไม่รู้จักเลย เอามาเรียกชื่อเบียวๆก็เท่านั้นนะครับสำหรับโปรเจกต์ Blue Lock นี้จะเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับ แมตช์แรกครับเจอกับ Weather United ใน Champion Trophy มาดูกันว่าจะรอดหรือเปล่ากับโปรเจกต์ Blue Lock ของเรา อายุคาว่า ส่งมาทางมินามิโนะครับ เห็นช่องให้กันเรเบลครับไหลออกมาลูกนี้กันเรเบลได้ยิงล่วงลงไปครับ น่าเสียดายครับ โอกาสมีแต่ยังทำไม่ได้ครับ เป็นการบุกของเวเทอร์ยูไนเต็ด จะยกหลอกยอกยก โอ้โห เลี้ยงหลบมาง่ายๆเลยครับ เลี้ยวโอ้ยเลี้ยวเซฟไม่ได้จบแล้ว Blue Lock ไปซะแล้ว ในแค่เสื้อสวย เอ้ยแต่ทรงผมสวยนะคนนี้ ทางจะมาแค่แบบชื่อครับ Blue Lock ความสามารถไม่มาด้วยฮะ โยนเข้าไป เอายิงเองสักรอบไม่ได้ครับชาเบยาม่ามงแล้วก็ นึกว่าจะเป็นประตู แต่เป็นข้างประตูแทนโค้ชบอกอีหยังวะ ดูครับคาเบยาม่า ใกล้ชิดครับนิดเดียวเอง เปิดบอลขึ้นมา โอ้โห เป็น ของเวเทอร์บอลของเวเทอร์ครับยูไนเต็ด หลุดขึ้นมาครับฟูจิโมโตะ เอา ยิงอย่างนี้ก็เข้าอ่ะ เลียวครับ ไม่ทำงานอีกแล้วครับ เอากองหน้ามาเป็นโกจะเซฟได้ไหมเนี่ย มินามิโนะสไลด์เก็บบอลสวยส่งให้กันเลดเบลกันเลดเบลโยกหนึ่ง อิชิโมริส่งให้ทาคุมิครับทาคุมิหลุดมาแล้วยิงเรียบร้อยครับมาแล้วโปรเจกต์ Blue Lock เก็บบอลเก็บมาเก็บมา ดีใจก็ได้วะ โอ้มาครับ ลูกแรกของโปรเจกต์ Blue Lock ครับเป็นของทาคุมิมินามิโนะ มาดูกันอีกครั้งครับนี่ครับทาคุมิหลุดมาแล้วก็ยิงเข้าไปครับด้วยเท้าซ้ายครับสวยงาม บอลมาอีกแล้วครับโอ้ยฟูจิโมโตะ อ๋อ ทำไมมันเชื่องช้ากันขนาดนี้ เล่นเสียงไปก็กูเก็บไม่ได้ครับเล่นไม่เสียงก็เก็บไม่ได้อยู่ดีครับ โดนยิงอีกแล้วเซฟได้เป็นของเลียวแล้วก็โดนซ้ำเข้าไปครับกรรมการว่ายังไงเป็นประตูครับ โอ้ไม่ล้ำหน้าด้วยนะ ต้องชมเซฟของเรียวแต่ก็เก็บบอลไว้ไม่ได้นะครับ โอเคอเบยาม่า ลูกนี้ล่ะ ฉันน่ะต้องทำให้ได้ ลูกเปิดของฉัน ทุย โอ้ยกำลังดีเลย โอ้โห จบไปครับ 4-1 ครับ แมตช์แรกของโปรเจกต์ Blue Lock นะครับ โอ้โห ดูตัวผู้เล่นของเขาสิ เนย์ม่าร์ เมสซี่ เอ็มบัปเป้ครบครับ ไหวนาดุมนะโอ้โหพลาดแล้วโปรเจกต์ Bluelock ทำงาน
Well, Derek, both teams want to get to knockout
ก็จะมาแล้วครับ ทาคุมิ
so we'll be looking for 3 points.
ส่งมาให้
And it may be pre-season,
มุสตาใครวะ
still silver.
อุจิโมโตะเล่นกับอายุคำว่าครับ ส่งขึ้นหน้ามาครับมินามิโนะ โอกาสบุกมาแล้วครับ ขอโปรเจกต์ Bluelock มินามิโน โกร ประตูที่2ของโปรเจกต์ Bluelock ก็เป็นมินามิโนะครับ เมสซี่มาแล้วครับความน่ากลัวของเมสซี่โอ้จ่ายทะลุมาอย่างงี้ดูฟูจิโมโตะครับใช่เปล่า ใช่ฟูจิโมโตะหรือเปล่า น่าใช่นะ ดูครับยิงมาฟูจิโมโตะครับ โอ้โหมาครับโกย่าตัดสวยครับเอาไปปั๊มกับ มาคุสจอร์ด เอฟเป้เข้า และยิงโอ้โหทุเรศมากเลียวเซฟได้เด็ดแท้ลูกนี้โอ้โหเจอเกาคางไปดีครับไวนาดุม มาดูภาพช้ากันอีกครั้งนะว่าเกิดอะไรขึ้นกับเรียวครับ
He did get a touch on the ball. Unfortunately, it wasn't enough to prevent the goal.
ดูครับ ไวนาดุมโอ้โห นี่ครับกองหน้าไม่ถนัดใช้มือครับ เฮ้ยขานะครับ เปี้ย <laughs> เลยยกสูงเกินไปด้วยนะ จะเลยแล้วครับ เนย์ม่าร์ครับลากเลื้อยลากเลื้อยลากเลื้อยแล้วเห็นเมสซี่ครับอย่างโล่งเลยครับไม่มีใครวิ่งตาม เมสซี่โอ้โหส่งกลับมากลางแล้วได้ยิงโอ้เรียบร้อยเลยครับเนย์ม่าร์ ไปอีกแล้วครับ เหนื่อยครับไม่ได้พาทีมตัวเองเลยครับ เนย์ม่าร์ครับเล่นสั้นๆกับเมสซี่ เมสซี่หลอกอายุเขาว่าครับแล้วก็ส่งกลับมาให้ดานเดโรโอ้โห โอ้ มาคุณยอส ส่งให้เมสซี่เมสซี่ส่งให้ไวนาดุมไวนาดุมได้ยิงนะโอ้ยิงรอบแรกติดบล็อกครับยิงรอบสองไม่ติดใครเลย แต่ นี่ครับท่าดีใจของโตโน่ครับอย่ามาจี้จ้าให้มันมากไปนะครับ
Well, as the replay shows us, this is the way to beat tight.
เมสซี่ครับ โอ้โหเนย์ม่าร์โอ้เลียวสัตว์เซฟแรกแล้วแต่แบบ ด้วยความที่เป็นกองหน้ากว่าจะลุกครับ 4-1อีกแล้ว
Well, when you look at them, work harder there.
มากันลัดเปล ไม่ได้บอลอีกแล้วครับโปรเจกต์ Bluelock ทางต้องทิ้งสโมสรแล้วล่ะเสื้ออุตส่าห์สวย แต่ก็ได้แค่เสื้อสวยนั่นแหละ ที่เหลือเน่านะ ว้ายมาแล้วเนย์มาร์จูเนียร์แล้ว เป็นแฮตทริกของไวนาดุมครับ หลังจบแมตช์นี้ไปครับทางเจ้าของสโมสร Bluelock นะครับเห็นทางแล้วนะครับ ทางที่ปิดสโมสรนะครับ ปิดไปเลยนะ ปิดไปเลย อย่าให้ทำอีกเลย EP ทรง EP 2ไม่มีนะครับ EP เดียวพอหรือเปล่าเฮ้ยอิโตะไปแล้วอิโตะพาบอลขึ้นมาครับ อิโตะล็อกอีกรอบส่งให้กันเล็ดเบลได้โอ้ยยิงแท้ๆ แต่แบบดอนรุนว่าไม่ยอมแบบ ไม่แค่เสื้อสวยจริงๆครับ Bluelock ชุดนี้ยิงครับ โอ้โหผมเผลอจะชนเสาเลยนะครับ ยังไม่เข้าเอานะ เบลครับโอ้โห ได้ยิงประตูแล้วแท้จบแล้วครับเกม
You're absolutely right, Derek.
สโมสร Bluelock ก็จบแล้วครับ
While the result is poor, the display was even worse. They never got to grips with the opposition.
โดนเต็มๆครับ
They were second best in every facet of the game.
5-1 ครับ
They need to do a lot of improving before the next time out.
ทางต้องลดความยากลงอีกแล้ววะ เนี่ยถ้าจะเล่นต่อนะครับแต่ไม่เล่นแล้วครับ <laughs> เล่นและเสียเซลล์